สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่เก๋งขอบ สิบห้า นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยางไทยฟอร์จูนนะคะ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า ปี ยี่สิบห้า นะคะ ยางไทยนะคะ มีรับประกัน หนึ่ง ปีนะคะนี่ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ จัดโปรราคาถูกนะคะ ล้อพร้อมยางชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้าล้อใหม่เก๋งกระบะนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะจะเป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ สี่รู ห้ารู หกรูนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะล้อมือสองนะคะ ห้ารู หกรูนะคะ นี่ราคาชุด เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นำล้อเก่ามาแลกเทิร์นนะคะ ราคาลดลงไปอีกนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางร้านก็มีให้บริการลูกค้านะคะ จะเป็นยางใหม่นะคะ เอ ที นะคะ ขอบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ขอบ ยี่สิบ นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ